พอดีย่างว่าพ่อใหญ่ปุ่นคำไพลิน อยู่หมู่10ตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิ เพิ่นเฮ็ดกระบอง
เฮ็ดขี้ใต้
ด้วยขี้ย่าง
ขี้ใต้
ขี้ไต้นะครับบ้านเฮาเอิ้นกระบอง พ่อใหญ่ปุ่นอายุ4ว่า
83
84 83 84 ปี ก็คงเฮ็ดให้ลูกให้หลานเบิ่งผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่คือสิบ่พอจักเทื่อดอกบ่เคยเห็นจักเทื่อ นะครับนี่คือเพิ่นเฮ็ดเอาขี้ย่างเอาขี้ย่างมานะครับนะ
ต้องให้คนดอก
เพิ่นกำลังส่งใส่ขี้ขันดอก
อืม
ขันดอกนี่ ถ้ามันดีดีก็คือ
ไม่พอ
ไม้พอกนะครับนี่ไม้พอก นี่ขันดอก หลายคนถือว่าเคยเห็นจักเทื่อเพิ่นเฮ็ดนะครับ
มันบ่เห็นหยังจักเป็นหยังจังใด
เบิดอำเภอเสียนี่สิมีบ่บุนะครับ
มีผู้เดียวเดียวเลย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดนะครับ
นั่งของปลอมเกี่ยง
เพิ่นค้นครับ เพิ่นขาย มัดละเท่าใดก็เพิ่นนี่
เล่มละ20 บาท
เล่มละ20 บาทจังมันพอซื้อค่ะก็ไปอ้อยไฟพี่น้อง
อืม อืม
น้ำมันย่าง นี่เพิ่นเปียวมาต้นย่างหน้านะครับต้นย่างหน้า เหลือวิธีที่เอาน้ำมันย่างนี่ผมสิภาพพ่อพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ที่นึงอยู่ว่าพิธีการเพิ่นเอาจังใด สมัยโบราณนะครับ เพิ่นใหญ่นี่เพิ่นเฮ็ดแบบสมัยโบราณนะครับ
ของโบราณ
ผู้เขาเจ้ามาขายนั่นเขาจะเอาน้ำมันเครื่องเก่า เอามันยางบักตอยผสมกันนะครับอันนี้คือแบบโบราณ นะครับ
มันใหม่บ่ดี
หา บางได้ยากอยู่ครับ วิธีการเพิ่นเฮ็ดวิธีการผสม เอาขี้ขันดอกลงไป คันว่าแม่นขันดอก ขี้ย่างมันบาดสิบ่ซึมเข้าไปใน ตัวไม้ได้นะครับเป็นไม้แก่นนี่มันสิบ่ซึมมันสิ ดังไฟว่าได้นะครับ นี่คือส่วนผสมของเพิ่นนะครับ ประเทศมาหลายปีแล้ว นะครับ
ยังว่าจักปีแล้ว เป็น30 กว่าปีแล้ว
มันจะตายจากกันเลยเพิ่นว่ามันสิเศร้าเฮ็ดมัน
ไปบ่ได้คือเศร้าเฮ็ด
ครับ นี่คือสีย่าง สีย่างแท้ๆผมมีส่วนผสมอีหยังนะครับนี่ครับ
นั่น
เบิดอำเภอเสียนี่ก็สิมีพ่อใหญ่แต่ผู้เดียวนะครับ
ผู้เดียว
<laughs> นี่เพิ่นผสม <coughs> ผสมแล้วก็เสียมัดเสร็จใส่ใบตองกรุงเข้าไป
ไม่ต้องปรุงต้องสาดบ่มีแล้ว
ใบตองสาดบ่มีซุมื้อนะครับ
แต่ในถุงพลาสติกมันอันตราย
บ่แม่นใส่ถุงพลาสติกเอาใบตองกรุงห่อนะครับ
การใช้พลาสติกมันอันตราย มันร้อน
นี่ผสมมาแล้วผสมแล้วก็มาใส่อยู่ที่นี่มาใส่นี่ไว้ พอได้จำนวนหลายๆแล้วเพิ่นก็สิห่อคือจังห่อแหนมห่อหยังนี่แหละ ผู้ลางคนเรียกหน่อยเกิดมาใหญ่รุ่นก็สิบ่จักว่ากระบองเป็นแนวใด
ขี้ใต้ขี้ตกขี้ใต้
ผู้ใดต้องการนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ จากเพจของผม จากไลน์ของผมนี่ละนะครับ เล่มละ 20 บาทบ่พ่อใหญ่
แม่น
ครับ สั่งได้ แต่ว่าสั่งก่อน คันมาซื้อ คันสั่งไว้ซะก่อนนั่นละ สั่งไว้ครับ เพราะว่าอัน
มันเบิดแล้วมันบ่ได้ ย่างมันอึด
คันยามฝนนี่ก็เอาขี้ยางบ่ได้นะครับ
ฝนตก
นะครับ ฝนเซาตก วิธีการเอาขี้ยางจั่งใด ผมสินำเพิ่นไปเบิ่งอยู่ดงจักมื้ออยู่นะครับ เอาผู้ใดต้องการก็สั่งเด้อครับเด้อ